สวัสดีครับ อยู่กับ พีเอ็น chanel ขุขันธ์ครับ วันนี้ส่งงานครับ ชุดโซล่าเซลล์ ปั้มชัมเมอร์ ตอนนี้น้ำไหลแล้วครับ น้ำไหล เวลาประมาณบ่าย 2 โมงครับ น้ำไหล มาดูแผงที่ใส่ครับ เป็นแผงโมโนคริสตัลไลน์ งานโครงการครับ งานโครงการ ปั๊มขึ้นแท้งครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้วางระบบขึ้นแท้ง เทสก่อน เทสก่อน